เดี๋ยวนี้แต่งตัวหล่อเนี่ย
เนี่ยเอาลื้อออกทั้งหมด
นี่นะ เป็นหล่อชนะ แกทำอะไรของแกเนี่ย เอาฉันก็ทักทายลูกพี่ลูกน้องของฉันไง
ใครเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณไม่ทราบ
ฉันจำผิดคนนะคะฉันขอโทษด้วยนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
อะไรของเขาอะ
สวัสดีค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ คุณ
มาสัมภาษณ์งานเหรอ เชิญกลับไปได้เลย ผมไม่รับ
ฉันขอโทษนะคะสำหรับเรื่องเมื่อเช้าอ่ะ คือฉันเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าคุณเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน คุณช่วยให้โอกาสสัมภาษณ์ฉันก่อนได้ไหมคะ
ได้ ผมจะให้โอกาสสัมภาษณ์คุณก็ได้ แต่ผมจะไม่สัมภาษณ์คุณที่นี่
เราไปสัมภาษณ์ที่ไหนเหรอคะ
ถ้าอยากได้งานก็ตามผมมา
คุณพาฉันมาร้านกาแฟทำไมคะ
ผมอยากดื่มกาแฟ ผมก็ต้องมาร้านกาแฟดิ
แล้วเรื่องสัมภาษณ์งานฉันล่ะคะ
นี่คุณ มาร้านกาแฟต้องคุยเรื่องงานอีกเหรอ
อะไรของเขาเนี่ย บอกจะสัมภาษณ์ฉัน แต่พาฉันมานั่งร้านกาแฟเฉย
นี่คุณ มองหน้าผมทำไม มองหน้าผมนี่อยากได้เรื่องหรืออยากได้รัก เขินเหรอ ไม่ต้องเขินหรอก คุณไม่ใช่สเปคผมอะ
แหม คิดว่าตัวเองหล่อตายแหละ
ตอนนี้ที่บริษัทผม ตำแหน่งเลขายังว่างอยู่ คุณสนใจมาเป็นเลขาให้ผมไหม
สนใจค่ะ ฉันทำงานตำแหน่งอะไรก็ได้นะคะ ขอแค่ฉันได้มีงานทำก็พอค่ะ ฉันจะได้มีเงินส่งให้ทางบ้านค่ะ
ดี แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะ การเป็นเลขาผมไม่ใช่เรื่องง่าย ผมสั่งให้คุณทำอะไร คุณต้องทำตามที่ผมสั่งทุกอย่าง ผมเรียกคุณตอนไหน คุณต้องมาพบผมตอนนั้น แล้วถ้าผมออกไปคุยงานข้างนอก คุณก็ต้องไปกับผมด้วยทุกครั้ง เงื่อนไขแค่นี้ รับได้ไหม
เงื่อนไขแค่นี้เอง สบายอยู่แล้ว รับได้ค่ะ
ดี ถ้างั้นตกลงผมรับคุณเข้ามาเป็นเลขาผม พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลย อ๋อ แล้วเป็นเลขาผมเนี่ย กรุณาแต่งตัวให้สวยๆ ให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนะ หน้าตาก็ดูดีอยู่หรอก แต่งตัวซะเชยเลย
ค่ะ
หันซ้ายดิ หันซ้าย ไม่รู้จักซ้ายแต่ขวาเหรอ หัน ว้าว ไป หันขวา หันขวา ไหน ลองหมุนตัวดิ หมุนตัว ยืนบื้ออยู่ได้อะ คุณขวัญ มีอะไร
มีเอกสารที่บอสต้องเซ็นค่ะ
วางที่โต๊ะแหละแล้วก็กลับไปทำงานได้หรือเปล่า
ค่ะบอส อีหนังนี่มาทำงานวันแรกก็อ่อยบอสซะละ ได้ เดี๋ยวแกได้เจอกับฉันแน่
คุณ ผมหิวข้าวแล้วไปกินข้าวดีกว่า
แต่นี่ยังไม่เที่ยงเลยนะคะบอส
ทำไม ผมหิวตอนไหนก็กินตอนนั้นแหละ ทำไม มาทำงานวันแรกก็จะขัดคำสั่งผมแล้วเหรอ
เปล่าค่ะบอส
งั้นก็ตามมา
ขวัญ ผู้หญิงคนเมื่อกี้อะใครอะไม่เคยเห็นหน้าเลย
เลขาใหม่ของบอสน่ะมาทำงานวันแรกก็อ่อยบอสทำตัวสนิทสนมกับบอสแล้ว แกคิดจะตีสนิทกับบอสเหรออีนางเด็กใหม่ แกได้เจอกับฉันแน่คอยดู อีนางเด็กใหม่ แกเพิ่งเข้ามาทำงาน ฉันขอเตือนแกไว้หน่อยนะ อย่ามายุ่งกับบอส บอสเขามีเจ้าของแล้ว ถ้าแกไม่เชื่อฉันแล้วก็ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ขอบใจนะคะที่เตือน แต่ขอโทษนะคะ ฉันมาทำงานไม่ได้มาหาผัว
นี่แกกล้า
ฉันมาทำงาน ฉันไม่ได้มาหาเรื่องกับใคร แต่ถ้าคุณอยากมีเรื่องกับฉัน ก็ได้นะคะ ฉันจัดให้
มายืนคุยอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะบอส พอดีว่าคุณขวัญเขาเข้ามาทักทายเด็กใหม่อย่างฉันนะคะ
ผมจะไปดื่มกาแฟ เดี๋ยวคุณไปกับผมด้วยนะ
ค่ะบอส คุณคอมคะ นี่จะเป็นโปรเจกต์ที่เราทำมานำเสนอให้กับคุณคอมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณคุณคอมมากเลยนะคะ ที่เชื่อมั่นในบริษัทเรา
ขอบคุณมากนะครับคุณคอม
ผมตกลงยอมรับข้อเสนอของคุณโอ๊ตเนี่ย เพราะว่าคุณดาวเลยนะครับ คุณโอ๊ตครับ ได้คนเก่งๆมาอยู่ข้างกายเนี่ย รักษาไว้ให้ดีๆนะครับ
ขอบคุณครับคุณคอม ผมคงต้องรักษาเธอไว้ยิ่งกว่าชีวิตครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
เช่นกันครับ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เก่งมากคุณดาว
ขอบคุณค่ะบอส บอสคะ เมื่อกี้ที่บอสพูดว่าจะรักษายิ่งกว่าชีวิต บอสหมายความว่าไงเหรอคะ
เรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อของเข้าบ้านอีก คุณต้องไปช่วยผมเลือกด้วย
บอสนะบอส ฉันมาเป็นเลขานะไม่ได้มาเป็นแม่บ้าน จะไปเลือกของใช้เข้าบ้านต้องฉันช่วยเลือกอีก เลือกเองไม่เป็นหรือไงฮะ โอ๊ย ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะเนี่ย ต้องไปคุยงานกับตาบอสแถมต้องไปช่วยเลือกซื้อของเข้าบ้านให้อีก คนอะไรวะ ใช้งานสารพัดเลย ฮัลโหลค่ะบอส
ผมมีนัดดื่มไวน์กับลูกค้า เดี๋ยวคุณไปกับผมด้วยนะ
บอสคะ แต่นี่มัน2 ทุ่มแล้วนะคะ
ไม่เป็นไร ยังพอมีเวลา ผมนัดลูกค้าไว้ตอน4 ทุ่ม
ฉันเข้าใจค่ะ ว่ามันยังมีเวลา แต่ฉันหมายความว่านี่มัน2 ทุ่มแล้ว คือฉันเลิกงานแล้วค่ะบอส
คุณจำเงื่อนไขของผมไม่ได้เหรอ คุณเป็นเลขาผม ผมเรียกคุณตอนไหน คุณต้องมาพบผม รีบอาบน้ำแต่งตัวให้สวยๆ เดี๋ยวผมไปรับคุณที่คอนโด
อะไรวะเนี่ย นี่ยังต้องออกไปกับตาบอสอีกเหรอวะ บอสคะ ฉันว่านี่มันก็ดึกมากแล้วอ่ะ เรากลับกันดีกว่าไหมคะ
คุณมีแฟนไหม
ฉันไม่มีแฟนหรอกค่ะ ฉันทำงานกับบอสเนี่ย เวลาให้ตัวเองแทบยังไม่มีเลยค่ะ จะเอาเวลาไหนไปมีแฟนล่ะคะ
ถ้างั้นคุณก็มาเป็นแฟนกับผมสิ
ฉันว่าบอสต้องเมามากแน่ๆเลยค่ะ กลับกันดีกว่าค่ะ
กลับก็ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าตี 5คุณต้องตื่นมาวิ่งเป็นเพื่อนผม
ฮะ อะไรนะคะ ฮัลโหล
ลุกขึ้นจากที่นอนแล้วไปอาบน้ำได้แล้ว อีกครึ่งชั่วโมงผมไปรับ
บอสคะ นี่มันตี 4กว่าเองนะคะ
เมื่อคืนผมบอกคุณแล้วไง ว่าคุณต้องตื่นมาวิ่งกับผมตอนตี 5ไป รีบลุกไปอาบน้ำ ครึ่งชั่วโมง ผมรอที่หน้าคอนโด
วันเกิดอะไรของฉันวะเนี่ยนี่เจ้านายเฮงซวยแบบนี้นี่คนอะไรมาใช้งานไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ คนกำลังนอนอยู่เลยนะ
เดี๋ยวผมเก็บแฟ้มนี้ไว้แล้วกัน แล้วเดี๋ยว คุณไปทำมาใหม่ แล้วเดี๋ยวปริ้นมาใหม่
ได้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย คุณ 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 คุณขวัญ เข้ามามีอะไร
มีเอกสารให้บอสเซ็นค่ะ
เอาวางไว้ที่โต๊ะน่ะ แล้วก็กลับไปทำงานได้แล้วไป
ค่ะ
คุณ คุณ
นางดาว อีหน้าด้านแกกล้าดียังไงอ่อยบอสถึงห้องทำงานของบอสฮะ
ฉันไม่ได้อ่อย ฉันเป็นลมไปแล้วบอสก็แค่เข้ามาช่วยฉัน ถ้าไม่รู้จริงอ่ะ หุบปากไปซะ
นางดาวนางดาวแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ยายดาว ยายดาว แกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกจะไปไหนไม่ได้วันนี้แกต้องคุยกับฉันให้รู้เรื่องก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
อีตอแหล เลิกยุ่งกับบอสซะหรือไม่ก็ลาออกไปซะ
ทำไมฉันต้องทำตามที่เธอบอกด้วย
เพราะว่าถ้าแกไม่ทำตามที่ฉันบอกฉันจะทำให้แกอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้อีก
ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเธอจะทำยังไงกับฉัน
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อะไร มีอะไรกันหรือเปล่า
ยายดาวมันตบฉันน่ะมันไม่พอใจฉัน
ดาว เธอทำแบบนั้นจริงเหรอ
มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องทำแบบนั้น
นั่นน่ะสิ มีเหตุผลอะไร ที่ว่าที่ภรรยาผม จะทำแบบนั้นกับคุณขวัญ
ว่าที่ภรรยา
ใช่ คุณดาวเขาเป็นว่าที่ภรรยาผมเอง คุณดาวเขาทั้งเก่ง ทั้งฉลาด มีความรับผิดชอบสูงมาก คนแบบนี้แหละ ที่เหมาะจะเป็นภรรยาผม คุณขวัญ ผมเห็นพฤติกรรมคุณผ่านกล้องวงจรปิดทั้งหมด คุณตบหน้าตัวเอง แล้วหวังโยนความผิดให้กับดาว เพราะคุณไม่พอใจดาว คิดว่าดาวมาอ่อยผม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เมื่อคืนดาวก็ไปคุยงานกับผมจนดึก แถมเมื่อเช้าผมเป็นคนโทรไปปลุกเขาตอนตี 4เพื่อให้มาวิ่งเป็นเพื่อนผม เลยทำให้คุณดาวเป็นลมตอนที่คุยงานกับผม ที่รัก ในฐานะที่คุณเป็นว่าที่ภรรยาผม คุณจะจัดการกับคุณขวัญยังไง ก็แล้วแต่คุณเลยนะ
คุณดาวคะฉันผิดไปแล้วค่ะฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันทำไปเพราะว่าฉันอิจฉาคุณที่ได้ใกล้ชิดกับบอสค่ะ คุณดาวอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ
ฉันเข้าใจคุณนะคะคุณขวัญ แต่ฉันเคยบอกคุณไปแล้ว ว่าฉันมาทำงาน ไม่ได้มาหาผัว แต่ถ้าบอสเขาจะชอบฉัน นั่นก็เป็นเพราะว่าบอสเขาเห็นอะไรในตัวฉัน จำไว้นะคะคุณขวัญ คุณค่าของคน อยู่ที่การกระทำครั้งนี้ฉันจะให้โอกาสคุณ ฉันหวังว่าคุณจะปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของคุณได้นะคะ
ขอบคุณนะคะคุณดาวฉันสัญญาค่ะว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก
ที่รักจ๋า คือผมหิวอีกแล้วอะ เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
เนียนเลยนะคะบอส มันเรียกฉันว่าที่รักได้ยังไงอ่ะ ฉันยังไม่ได้ตอบตกลงอะไรเลยนะคะ
งั้นก็ ตกลงตอนนี้เลยสิ ไปเถอะ ผมหิวข้าวแล้ว คุณค่าของคน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตา เสื้อผ้าที่ใส่ หรือของใช้ต้องหรู แต่มันอยู่ที่จิตใจ นิสัย สันดาน และการกระทำ